สนับสนุนโดย สารบำรุงดิน พืชกินแล้วปลอดภัย นิวไบโอ นิวไบโอ อีกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการตำนานทันโลกคงจะต้องให้ท่านผู้ชมติดตามในช่วงที่ไปชมเกาะกูด ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ครับ เป็นตอนสุดท้าย ท่านผู้ชมครับ ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า คณะพวกเราเดินทางมาถึงเกาะกูดแล้วมาถึงท่าเรือที่เกาะกูด ก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการจอดเรือเพื่อให้ทุกคนอยู่ในเรือนั้นขึ้นฝั่ง เห็นไหมครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเอาเชือกคล้องเอ่อเสาที่เขาเอ่อกำหนดไว้ว่าเรือลำนี้ต้องจอดที่นี่ ทั้งหัวเรือท้ายเรือก็ต้องจอดกันให้ เอ่อเรียกว่าแม่นยำและก็มาตรฐาน เพื่อป้องกันเรือที่จะโยกเยกหรือโคลงเคลงไป ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้รับสัญญาณว่า เรือถึงฝั่งแล้ว ทุกคนก็เตรียมพร้อมที่จะต้องเอ่อ ออกจากเรือเพื่อจะขึ้นฝั่ง คณะทีมงานของเราวันนั้นเป็นอีกวันหนึ่งที่เรียกว่าได้รับเกียรติจาก เจ้าของเรือฮะซึ่งคุณเปิ้ลครับคุณเปิ้ลนี่ให้บริการ ทั้งเรือทั้งรถบริการอาหารการกินทุกอย่างแหม่ ต้องขอบคุณจริงครับ คุณเปิ้ลครับ พร้อมครอบครัวท่านอุตส่าห์ต้อนรับเราอย่างดี เจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดประตูให้พวกเราได้ขึ้นไปบนฝั่ง นี่นะครับเป็นบรรยากาศที่เราประทับใจว่า การเดินทางที่ข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ย แน่นอนครับ ความปลอดภัยนั้นมีความสำคัญมาก ฉะนั้นเรือเฟอร์รี่ลำนี้ที่ท่าเรือบุญสิริเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็ได้ตรวจสอบ ทั้ง ขนส่งทุกรูปแบบ มาตรฐานครับ พวกเรากำลังจะขึ้นไปบนฝั่งกัน จะเห็นว่า คณะของท่าน รองอธิบดี ท่าน จำลองอุตสาห์นำคณะพวกเรามาที่นี่ และก็โดยเฉพาะคุณท่านพรชัยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรม ห้าดาวที่เกาะช้าง เป็นส่วนหนึ่งที่ทำรู้สึกว่าวันนี้เราได้รับความอบอุ่น และก็อยากจะมาเห็น ความเป็นอยู่ของคนเกาะกูดด้วย คุณนายท่าน รองอธิบดีครับ ท่านก็บอกว่าวันนี้อยากจะให้ผู้ที่มีความสนใจเรื่องที่ดินแปลงของท่านที่ครอบครองไว้เป็นสิบสิบปี แล้วบอกว่าอยากจะให้เห็นอะไรบางอย่างให้ที่นี่มันมีความเจริญ หลังจาก หลังจากลงเรือและขึ้นรถแล้วเนี่ยนะฮะก็นั่งรถสองแถวฮะ เดินทางไป จะบอกว่าไปไหน คุณเปิ้ลบอกว่าเดี๋ยวไปทานข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปดูงานกัน เราได้รับความอนุเคราะห์จากคุณเปิ้ลเจ้าของท่าเรือบุญสิริหรือ ทุกคนก็รู้จักว่าถ้ามาแหลมศอกเนี่ยนะฮะจะต้องมาขึ้นเรือของบุญสิริเป็นส่วนใหญ่ ที่นี่มีท่าเรืออยู่ สองสาม ท่าเรือแต่ของคุณเปิ้ลนี่เป็นท่าเรือที่ใหญ่มากนะฮะและก็มีความพร้อมสูง หลังจากนั้นเรา เดินทางมาถึงสถานที่หรือรีสอร์ทของคุณเปิ้ลที่ได้สร้างไว้ ไว้บริการลูกค้า มีบ้านพัก ตากอากาศสวยงามครับอยู่ธรรมชาติท่านเห็นไหมครับ บ้านหลังๆอยู่ห่างกันประมาณสักสิบเมตรก็ถือว่านั่นแหละครับคือเป็นความปลอดภัยของผู้มาพักอาศัย หลังจากนั้นคุณเปิ้ลก็ได้ ให้มาทานข้าวกัน ต้องขอบคุณครับอาหารมื้อนี้เป็นมื้อหนึ่งที่พวกเราต้องขอชื่นชมว่ากุ๊กนั้นมีฝีมือในการทำอาหารให้พวกเราได้ทานกัน เต็มอิ่มเลยครับแหมโดยเฉพาะเนี่ยกุ้ง ล็อบสเตอร์ซาซิมินี่ทุกคนบอกโอ้โหนี่ไปเอากุ้งตัวใหญ่ๆเลยจากใต้ทะเลมาให้พวกเราได้ทานกันถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราต้องประทับใจครับ หลังจากทานอาหารเสร็จครับก็คงจะต้องเดินทางกลับ เดินกลับไปไหนไปดูที่ดินที่ของ ท่านรองอธิบดี คุณนายท่านเป็นเจ้าของ เพื่อไปดูซิว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสภาพอย่างไร เราได้รับความอนุเคราะห์ ทุกฝ่าย ไม่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นั่นนะฮะเรา นั่งรถสองแถวมาถึงก็ประมาณสักไม่กี่นาทีครับระยะทางห่างจากท่าเรือ กับที่เราไปทานข้าวในรีสอร์ทของคุณเปิ้ลนั้นก็ประมาณสักสิบห้ากิโลเมตร นะครับทางสะดวกสบายครับนี่ท่านพรชัยบอกว่าโอ้วันนี้สนุกสนาน ได้มาเห็นธรรมชาติของเกาะกูด พูดถึงเกาะกูดแล้วเนี่ยผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจ ประวัติของเกาะกูดนั้นก็ไม่ธรรมดา เราเห็นแล้วครับว่าเกาะกูดนั้นมีประวัติตั้งแต่ ยุคสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะฮะรัชกาลที่หนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือองค์สือองค์เซียงสือเนี่ยเป็นเจ้าเมืองยวน อามาอาศัยพึ่งพระบรมโพธิสัมภาร ยุคนั้นนะครับ แล้วก็เดินทางออกจากกรุงเทพมาลงเรือนเขาบอกว่า เรียกว่าเรือสมัยยุคนั้นคงจะเป็นเรือใบ นะครับเป็นเรือใบ เห็นว่ามาจากกรุงเทพต้องเจ็ดวันฮะกว่าจะถึงเกาะกูด นะครับเกาะกูดนี่เป็น เกาะหนึ่งที่แยกมาจากเกาะหมากครับ เกาะหมากเนี่ยเป็นเริ่มต้นของการที่แยกมาเป็นเกาะกูด นะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด เกาะกูดมีประมาณแปดตำบลหรือแปดหมู่บ้านนะครับมีเนื้อที่ในพื้นที่ของเกาะกูดประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าตารางกิโลเมตรครับประชากรก็ประมาณ สามพัน นะฮะประมาณ สามพัน วันนั้นเรามาดูพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็บอกว่าโอ้คุณสานนท์บอกว่าเออที่ธรรมชาติจริงๆมันสวย แล้วก็อีกด้านที่เราเดินมาสักครู่นี้เป็นด้านอีกฝั่งเขาเรียกว่าด้านด้านท้ายของที่ดิน แล้วก็เราก็มาดูในพื้นที่กันว่า ท้ายที่ดินหน้าติดอะไรติดทะเลครับด้านหน้าติดทะเลสวยงามมากอยู่ในอ่าวฮะ อ่าวนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยตรงที่ว่ามรสุมฮะ มีมรสุมไม่ต้องห่วงเพราะว่าที่นี่เป็นที่หลบมรสุมของนักเดินเรือทั้งหลายในพื้นที่ที่จะไปเกาะกงเนี่ยก็ต้องมาแวะแถวๆนี้ครับเพราะว่ามัน ปลอดภัย ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราดูกันเสร็จเรียบร้อยก็เป็นอันว่าเราเห็นแล้วเออสภาพสภาวะก็สวยงามดี อ่าแล้วก็คุณพลชัยก็บอกเดี๋ยวเราขอไปดูหน้าทะเลซิมันกว้างยังไงมันแบบไหน หลังจากนั้นคุณเปิ้ลก็เชิญให้พวกเราไปนั่งเรือสปีดโบ๊ทนะครับลงไปดูว่ามันมีอะไร ที่ตรงนี้ความสวยงามหน้าทะเลนั้นสวยแบบไหนอย่างไรครับท่านรอง จำลองก็บอกว่าเชิญนะครับไปดูเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ภรรยาท่านซื้อไว้ ตกสามสิบกว่าปีแล้วนะครับครอบครองมา พื้นที่ของเกาะกูดนั้นเห็นบอกว่าเป็นพื้นที่ของราชพัสดุในประมาณสัก หกหมื่นห้า พัน ไร่ได้นะฮะเป็นที่ราชพัสดุนอกนั้นเป็นที่ของครอบครอง ที่ชาวบ้านอยู่อาศัยมาเป็นสิบสิบปีก็สามารถจะออกเอกสารสิทธิ์ ได้ยังไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะขอบเขตป่าไม้ต่างๆเขาก็กันไว้เรียบร้อยหมดแล้วนี่แหละครับตรงมุมนี้นะครับที่เป็นพื้นที่ของท่าน รองอธิบดีที่ซื้อไว้ครอบครองไว้มาเป็นสิบเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับยังมีรีสอร์ทสร้างไว้แล้วบางส่วนที่ของเขาใกล้ๆกันนะฮะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีป่าสมบูรณ์มากนะฮะนี่คือด้านหน้าติดทะเลครับ ถ้าเราทำพื้นที่ตรงนี้ให้สวยงามผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เอาละครับจากนั้นเราคงจะต้องบอกท่านผู้ชมว่า เริ่มจะมืดแล้วเพราะเรือเฟอร์รี่ก็กลับไปแล้ว เหลืออยู่เรือเดียวก็คือนี่แหละครับสปีดโบ๊ทลำนี้แหละครับ ทุกคนบอกอ้าวกลับดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดค่ำไม่เหมาะ หลังจากนั้นนะครับเรือก็นำเรากลับ เราได้นั่งนี่คุณเปิ้ลกับสามีท่าน เป็นคนมาบริการดูแลเราอย่างดีขอบพระคุณจริงๆครับ นี่แหละครับพื้นที่ที่เราจะต้องจากเกาะกูดไปกลับไปที่ พื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับ กลับมากลางทางก็เห็นสภาพแล้วครับเห็นไหมครับนี่ก็คืออากาศเริ่มครึ้มๆนะฮะ ฝนน่าจะตก ทุกคนบอกว่าตกแน่อีกแล้วครับ มาสักครู่เดียวครับไม่ถึงสัก ไม่ถึงสิบกว่านาทีฮะ ฝนลงเม็ด เราก็บอกว่าเอาไม่เป็นไร ทางกัปตันบอกไม่ต้องห่วงครับนี่ถือว่าเล็กๆมากนะฮะ เรือลำนี้ก็มีพลังโอ้โหค่อนข้างจะ แข็งแรงมาก คุณสานนท์ก็พยายามบันทึกภาพไว้ อย่างน้อยๆนี่เราได้มาครั้งนี้ผมคนหนึ่งนะครับโอ้โห เห็นฟ้ามันมืดฝนตกลงมาเนี่ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้เย็นสบาย <laughs> นี่แหละครับ ฝนเริ่มลงเม็ดครับเปียกปอนครับบอกเลยในงานนี้ แล้วก็โดยเฉพาะท่าน พรชัยเนี่ยท่านเป็นผู้ที่อยู่กับทะเลอยู่กับเกาะมาตลอดบอกว่าโอ้นี่มันปกติไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่ว่าพวกเราไม่เคยนั่งเรือที่ฝนตกกลางทะเล ก็ค่อนข้างจะเอ๊ะมันยังไงมีอะไรไหมปรากฏไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมครับ ท้องฟ้าครึ้ม กลางทะเลเวลาเราอยู่กลางทะเลแล้วก็มีฝนฟ้านี่ก็มีความรู้สึกก็ไม่ธรรมดานะครับแต่นั่นแหละครับมันเรื่องปกติคนที่ก็เคยชิน กัปตันเรือบอกว่าไม่ต้องห่วงสบายครับ เราเร่งสปีดเต็มที่เพื่อจะให้ถึง ท่าเรือในฝั่งของจังหวัดตราด นี่แหละครับท่านผู้ชมวันนั้นเรามีบางอย่างที่ให้ท่านผู้ชมได้กับตาเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เริ่มตื่นเต้นเล็กน้อยครับเพราะว่าทั้งเปียกฝนก็ตกมาแรงมากพอสมควร แต่ปรากฏว่าเราพอเราเหลือบเห็น ท่าเรือแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โล่งแล้วล่ะตอนนี้เรารอดละชีวิต <laughs> แต่ว่าทางเจ้าของเรือและก็กัปตันบอกโอ้เรื่องนี้เล็กๆมากนะฮะจิบจอยเหลือเกินบรรยากาศอย่างนี้เขายังเคยฝ่ามรสุมรุนแรงกว่านี้เยอะมากครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ บทสรุปที่เราได้มีโอกาสเข้าไป ศึกษาไปดูแล เรื่องที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่าความสวยงามความเหมาะสมในการจะทำธุรกิจนั้นคุณ พรชัยบอกว่าสวยครับก็เป็นอันว่าเดี๋ยวเราค่อยมานั่งคิดกันว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปนี่แหละครับรายการตำนานโลกให้ท่านติดตามนะครับ